สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองภาวนานะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนลาดพร้าวนะฮะ ตอนนี้ถนนลาดพร้าวเองก็มีการคืนพื้นผิวจราจรแล้วนะฮะ หลังจากที่การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะเก็บค่าโดยสารนะฮะ สาม กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะจากสถานีภาวนาไปที่สถานีลาดพร้าวนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ ไปทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะหรือว่า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับบริเวณถนนลาดพร้าวนะครับ ก็มีการคืนพื้นผิวจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนี้ก็คงจะสัญจรไปมาได้สะดวกขึ้นนะฮะ ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดนะฮะ เพราะว่าก่อนที่จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ถนนลาดพร้าวเอง หรือแม้กระทั่งถนนศรีนครินทร์เองก็เป็นเส้นที่รถติดหนักสุดๆนะฮะ ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นของทุกวันนะครับ โดยเฉพาะวันทำงานนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูฉุกเฉินนะฮะ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเข้าสถานีกันนะฮะทุกคน ก็สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ขบวนแรกก็จะเริ่มให้บริการตอนตีห้าครึ่งนะฮะ แล้วก็ขบวนสุดท้ายก็จะให้บริการตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็ให้บริการโดยบริษัทลูกของ บี ที เอส นะครับทุกคน อันนี้คืออัตราค่าโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ที่จะเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นแผนที่เส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็สายอื่นๆด้วยนะฮะ สำหรับค่าโดยสารก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะฮะก็จะเริ่มต้นที่ สิบ บาทถึง ยี่สิบสาม บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปที่ชั้นชานชาลานะครับ ดูสิฮะมีเมฆครึ้มด้วยนะครับฝนกำลังจะมานะฮะทุกคน รถไฟฟ้ามาพอดีเลยนะฮะทุกคน แต่คงไม่ทันนะครับต้องรอขบวนถัดไปนะฮะ โค้งตรงนั้นนะฮะก็เป็น เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวแล้วนะครับ ก็สำหรับถนนลาดพร้าวนะฮะ การจราจรข้างล่างนะครับก็จะมาติดช่วงภาวนานะฮะเพราะว่าข้างหน้าก็เป็นถนนรัชดาภิเษกนะฮะเป็นแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ ตรงไปอีกนิดนึงก็เป็นยูเนียนมอลล์เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะฉะนั้นช่วงนี้รถก็จะติดนะฮะ แต่ติดแค่เฉพาะแยกนี้นะฮะเพราะว่ารถบางคันก็เลี้ยวซ้ายบางคันก็เลี้ยวขวาไปศาลอาญาไปจันทร์เกษมนะครับ เขาบอกว่าอีกแปดนาทีรถมานะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะความถี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบนาทีนะฮะแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนความถี่ก็จะอยู่ที่ห้านาทีนะครับ ถ้าเรามองไปฝั่งนู้นนะครับเราก็จะเห็นศาลเจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่ด้วยนะฮะทุกคน แล้วตึกสีเหลืองๆสองตึกก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมรัชดานะฮะ ก็เป็นตึกนวัตกรรมหรือว่าตึกแพทย์แผนจีนนะฮะตึกแพทย์ทางเลือกนะฮะอีกตึกหนึ่งก็เป็นตึกอธิการบดีนะฮะทุกคน ตอนนี้เขาบอกว่าอีกหนึ่งนาทีรถมานะฮะ ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่รถก็จะวิ่งมาจากโชคชัยสี่นะครับ ถ้าฝั่งนู้นก็จะวิ่งไปจบที่สำโรงนะฮะ เดี๋ยวจะพาถ่ายมุมคนขับนะครับ ช่วงนี้คนน้อยนะฮะ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะ
ครับผม
ถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนผู้โดยสารก็จะเยอะนะครับ
ครับ ครับ ได้ได้ครับ ครับ
สถานีต่อไป
โอเคครับ
สถานีปลายทางลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Next station ลาดพร้าว Terminal Station.
ก็ใน อนาคตนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสี เหลืองนะฮะ
Change to
เอ่อ
ก็จะ
M R T Blue Line.
ไม่ใช่
ขยายเส้นทางไปจนถึงสถานี
Thank you.
เข้าฝั่งครับ
พหลโยธินยี่สิบสี่ นะฮะ
ทราบ
ก็จะวิ่งออก
รถไฟฟ้าขบวน
ครับ
ถนนรัชดาภิเษกนะฮะ
การให้บริการที่สถานี
ผ่านสถานีศาลอาญานะฮะ
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
เพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานี พหลโยธินยี่สิบสี่
This train terminates at this station.
นะ ครับ
All passengers please exit the train. Thank you.
เอ่อคือ
ก็เมื่อถึงเวลานั้นนะฮะ
ฝั่งนู้น กับเดิม
ก็สามารถเดินทางไปศาลอาญาไปจันทร์เกษมรัชดาได้สะดวกเลยนะฮะทุกคน
แต่ที่ว่าที่เราคุยกับ อ่าผม
นู่นนะครับอาคารจอดแล้วจรนะฮะหรือว่าอาคาร Park and Ride นะครับ
ได้ครับพี่พี่เปิดของพี่ให้เขาดูหน่อยก็ได้
ลาดพร้าว
ครับแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้พี่
เดี๋ยวรถก็จะโค้งนะฮะเลี้ยวขวาเข้าสู่สถานีลาดพร้าวนะครับ นู่นเราเห็นตอม่อของรถไฟฟ้า บีทีเอสสายสีเขียวอยู่ไกลๆด้วยนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
ตรงนู้นก็เป็นสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please thank you.
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินเข้าสถานี ลาดพร้าวของ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะฮะ ว่าไปทางไหนได้บ้างนะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนรัชดานะฮะ ตึกสีส้มๆตรงนู้นก็เป็นกรมส่งออกนะฮะและตึกสีเหลืองๆก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ จริงๆก็มีทางเชื่อมนะฮะ จากอาคาร Park and Ride นะครับหรือว่าอาคารจอดแล้วจรนะครับถึงสถานีลาดพร้าวของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ ก็มีทางเชื่อมที่ชั้นสองแล้วก็ชั้นสี่นะฮะ ก็สำหรับผู้สูงอายุคนพิการนะฮะก็แนะนำให้ใช้ทางเชื่อมที่ชั้นสองแล้วก็ชั้นสี่ดีกว่านะฮะเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีลิฟต์นะฮะ หรือว่าถ้าเป็นทางปกตินะฮะก็จะมีบันไดเลื่อนนะครับ ลงสถานีลาดพร้าวไปก็จะเจอกับร้านอเมซอนอยู่ตรงหน้านะฮะคาเฟ่อเมซอนนะครับ ครับก็ถ้าจะไปใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินต่อนะฮะให้ออกทางออกที่สามนะครับ วันนี้เจอนักข่าวมาถ่ายทำด้วยนะครับจากช่องโมโนทเวนตี้ไนน์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมนะฮะคนก็ใช้บริการทางเชื่อมนี้เยอะนะฮะทุกคน ทางเชื่อมตรงนี้ก็ไปเข้าอาคารจอดแล้วจรนะฮะหรือว่าอาคาร Park and Ride นะฮะ ก็สามารถนำรถยนต์ส่วนตัวมาจอดที่อาคารนี้ได้นะครับ ถ้าจะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ดีหรือสายสีน้ำเงินก็ดีนะครับตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะฮะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการนะครับ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างดีกว่านะฮะ ข้างในก็มีลิฟต์ข้างนอกก็มีลิฟต์นะฮะ เมื่อกี้เป็นทางเชื่อมที่ไปชั้นสี่นะฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางเชื่อมเข้าอาคารจอดรถ Park and Ride อีก ที่หนึ่งนะฮะอันนี้เป็นชั้นสองนะฮะอาคารจอดแล้วจอดนะครับ แต่ว่าผมจะลงไปที่ชั้น G เลยนะฮะ ลงตามทางนี้เลยนะฮะแล้วก็ไปตามทางเลยนะครับ ตรงนั้นเขาก็จะมีบันไดเลื่อนให้ลงนะฮะ แต่ก่อนตรงนั้นเนี่ยนะฮะบันไดตรงนั้นเนี่ยนะฮะทุกคนก่อนที่จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็เป็นบันไดปกตินะฮะเป็นบันไดที่ขึ้นสะพานลอยปกตินะครับ นี่นะครับทางออกที่สามนะครับไปสายสีน้ำเงินนะฮะ ถ้าจะลงนะฮะให้ใช้บันไดปกตินะครับแต่ว่าถ้าจะขึ้นก็สามารถใช้บันไดเลื่อนได้นะฮะ ตอนนี้มีน้ำขังอยู่นะฮะเมื่อคืนฝนตกต้องเดินระมัดระวังนะครับระวังลื่นนะฮะทุกคน ก็มีป้ายบอกทางอยู่ตลอดนะฮะ แต่ก่อนสมัยเรียนมัธยมนะฮะผมนั่งรถไฟใต้ดินทุกวันแม่ผมก็จะเอารถมาจอดที่อาคารจอดแล้วจอดนะฮะแล้วก็นั่งรถไฟใต้ดินด้วยกันนะฮะไปส่งผมที่โรงเรียนนะฮะ นี่นะครับพอเราลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะเราก็จะเจอกับร้านอเมซอนอยู่ข้างหน้านะฮะ อยู่หน้าสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเลยนะครับ นี่นะครับร้านคาเฟ่อเมซอนนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปต่อนะฮะไปแถวจุฬานะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ